นะพี่พี
ไม่ได้แต่งงานนะวันเนี้ย
อ้าว
อะไรนะ
ไปถึงเลยค่ะลูก
พูดถึง
ธุรกิจของเราเลยค่ะแคร์เมด
แป้งแคโร เริ่มต้นอะไรยังไงคะ
เธอจะเล่าหรือให้
อ่า
ให้เล่า
ทำแนวคิดนี้เริ่มจากใครก่อนดีกว่าถึงจะมาทำผลิตภัณฑ์นี้ด้วยกัน
ก็จริงๆมันเริ่มจาก เราเหมือนว่าพอเราสนิทกันมาอยู่กันมา พักหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราโตอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าจริงๆเราโตมาด้วยกันแล้วเราก็เหมือนประสบความสำเร็จร่วมกันในหลายๆด้านอะไรเงี้ยในวันที่จริงๆแล้ว ผมไม่อยากหาธุรกิจอะไรทำสักอย่างหนึ่งอยากทำกับเขาเพื่อที่ว่าเหมือนกับว่า
อืม
เราอยากจะมีเหมือนมีความสำเร็จในด้านนี้ไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพีพีเขาก็รู้สึกว่าจริงๆผมเป็นคนที่
ครับ
เหมือนมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวปากอะไรเงี้ยจะชอบโดนแซวเรื่องแบบปากแตกบ้างปากไม่ดีอันไม่ใช่
ปากแห้ง เออ อันนั้นบ่อย
อะไรอย่างนั้นไป <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวกับ การบำรุงปากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการเหมือนกับว่าเราก็มาคุยกันรวมถึงว่าก็ไปหาชวนพี่ๆคนอื่นๆมาทำอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เหมือน develop concept ทำ branding ของ Caremate ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรที่ออกมาเหมือนให้ผู้บริโภคอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่ เหมือนเรานอกจากว่าเราไม่ได้แค่ขายของเขาแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราเหมือนเราอยากจะมอบสิ่งนี้มอบสิ่งดีๆให้กับเขาไปด้วยมันเหมือนกับว่าเป็นการเหมือน ดูแลกันมากกว่าอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าได้ชอบคำว่า Caremate Caremate ก็คือตรงตัวเลย
อืม
care ก็คือดูแล mate ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันเป็นเหมือนกับว่า
เมดก็คือเพื่อน
เป็นตัวแทนของความห่วงใยกันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นตัวแทนของเราสองคนว่างั้นเถอะ
อ๋อเราดูแลกันตลอดอยู่แล้ว
เออ
เอา reference มาจากไหนอะตัวผลิตภัณฑ์นะว่าที่เราออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อะ
ก็ที่จริงมัน อยากทำให้มันดูมีความเป็นมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็เลยเป็น line product ที่เป็นสีพาสเทลเลยมีสีเขียวด้วยสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ inspire มาจากแบบสีพาสเทลเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคือคนที่ใช้อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าอยากให้เขาเลือกผลิตภัณฑ์เราจาก ให้มันดูน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยออกมาเป็นสีนี้ครับ
แล้วอย่าง
ส่วนผสมมันเป็นออร์แกนิกหรืออะไรยังไงสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อะไรนะฮะ
ส่วนผสม ingredient ต่างๆเฟ้นหามายังไงมันพิเศษยังไง
ส่วนผสมเป็นออร์แกนิก
ก็
หลักๆ3อย่างเนาะ
อ่ะ
ครับผมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก็หลักๆ3อย่างครับก็จะมีเบต้ากลูแคนครับผมแล้วก็มีไฮยาลูรอนแล้วก็อีกตัวหนึงตัวสุดท้าย
ได้เลย
วิตามิน E ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารประกอบหลักในทุกๆ product ของเราก็จะมีIntensive Lip Mask แล้วก็มีLip Serum
แล้วก็ lip glow
แล้วก็ Lip Glow 3ตัวนี้จะมี3ตัวนี้เป็นเหมือน core ingredient อยู่แล้วแต่ว่า แต่ละตัวอื่นๆก็ยังจะมีตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยอย่างตัว Lip Serum เนี่ยจะมีไฮยาลูรอน
คูณ 3
คูณ 3บวกกับ
ก็จะเข้มข้นขึ้น
ใช่บวกกับรากมัลเบอรี่ที่จะช่วยในเรื่องของ ความคล้ำของสีผิวปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะดู bright ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็ Intensive Lip Mask เป็นเทคโนโลยีอะไร
ฮะ
ต่อกัน
Intensive Lip Mask ใช่ไหมครับผมก็ที่จริงมันจะช่วยที่คือคนจะติดว่า sleeping mask เนี่ยต้องใช้ตอนกลางคืน แต่ว่าตัวเนี้ยเราพยายามปรับมาให้ใช้ตัวตอนกลางวันได้ด้วยสำหรับคนที่ปากแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือความพิเศษของมันครับ
ครับ
กว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละตัวใช้เวลาศึกษานานค่ะ
นานครับจริงๆจริงๆโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกว่าเราเริ่มคุยกันมา
เริ่มก่อนที่จะมี Product เป็นของตัวเองแยกด้วย
คืออันเนี้ยคืออันแรกเลยครับ จริงๆก่อนที่พีพีจะทำ Color Culture ก่อนที่ผมจะทำจริงๆอันเนี้ยคือการคุยกันก่อนเลย แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมี detail ค่อนข้างเยอะด้วยเรื่องของเหมือนว่ามีพี่ๆคนอื่นด้วยมีการมาทำร่วมกัน
มีทีมอื่นๆ
มีไอเดียแล้วมันก็เหมือนกับว่าใช้เวลาที่นานกว่ารวมถึงสเกลด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุด ให้มันเรียบร้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่างบก็สูงด้วย
กับการลงทุนรอบนี้อะไร
จริงใช่ไหมเนี่ย
ก็สูงครับ คือทำ cosmetic ทำสเกลนี้ก็อาจจะสูงกว่าที่เราทำที่ผ่านมาเนาะ
เราอยากทำอะไรเราอยากทำให้ดีที่สุด
ใช่แต่เราก็ตัวเล็กตัวน้อยครับ ไม่ได้แบบโอ้โหยิ่งใหญ่
พอได้ใช้เองลองเองแล้วยังไงฮะแต่ละคนปากหวานใช่ไหมพี่พีเขาปากหวานใช่ไหมครับ
ปากอาจจะนุ่มขึ้น แต่ปากหวานไหม น่าจะปากไม่ดีเหมือนเดิม
ไม่ได้เกี่ยวกับ product ช่วยไม่ได้
แซวแซว
บิวกิ้นเราบิวกิ้นเราพีพีเขาเป็นยังไงบ้าง
ปากดีเหมือนเดิม
เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะเขาพูดของเขาเองนะ
กลัวไหมว่าทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดอ่ะ
ก็จริงๆผมว่ามันคือการเหมือนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันเลยนะคือผมรู้สึกว่าคือในอนาคตเราอาจจะเหมือนมีการมีงานแยกย้ายกันไปหลังจากจบแปลรักหรือเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครจะแบบมีโอกาสได้มาเจอกันหรือเปล่าการเหมือนที่เรามาทำธุรกิจร่วมกันลงทุนร่วมกันมันเหมือนกับว่าอย่างน้อยเรามีสิ่งเนี้ยที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็ได้ทำอะไรสำเร็จไปพร้อมๆกันอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ว่าเรามั่นใจว่าทำแล้วจะไม่ตีกันแน่นอน
เออมันมีเรื่องเยอะนะ
โอ้ ผมว่ามันก็คงมีบ้างแหละแต่ว่าหมายถึงเรา นอกจากเราเป็น partner ทำธุรกิจกันเราเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงแล้วเราก็เหมือนกับว่าดูแลกันด้วยผมว่ามันอาจจะทำให้เราจูนกัน แล้วก็เหมือนมี vision ที่ตรงกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนที่เริ่มทำไม่ได้คิดใช่ไหมว่ามันจะมีรุ่นพี่หลายคนที่สนิทกันมากแต่พอเริ่มทำปุ๊บอาจจะแบบมีปัญหา
ความคิดที่มันต่าง
มีกังวลเรื่องตรงนี้ไหมรู้ตอนที่จะทำ
ก็จริงๆจริงๆเท่าที่ทำมาพี่ๆทุกคนก็น่ารักมาก
ที่จริงน่ารักมาก
ใช่แล้วก็เหมือนว่าเราดูว่าเอ้ยแต่ละคนแบบ เขาอยากจะมาทำเขาแบบมีเก่งเขาเก่งตรงไหนเขาจะช่วยอะไรกันมันเหมือนเราเป็นทีมเดียวกันมากกว่าแล้วก็เหมือนช่วยกันตัดสินใจช่วยกันคิดช่วยกันแบบ เราให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราทั้งคู่แบ่งกันลงตัวก็บอกว่าใครจะดูแลส่วนไหนอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็จริงๆมันก็จะมี part ที่
ที่แบ่งกันอยู่แล้วครับ
เราและที่เหมือนทีมก็จะแบ่ง role and responsibility กันแต่ว่าหมายถึงจริงๆแล้วผมว่า ในยุคนี้การทำงานมันเหมือนเรา มันไม่ได้มีแบบ structure ที่มันเป็น top down แล้วมันเหมือนตอนนี้ทุกคนมันเป็น horizontal หมดแล้วเรามีอะไรเราคุยกันได้เราแชร์กันได้เราช่วยกันได้ตัวเราเองก็ลงไปช่วยตัดสินใจใน
อืมใช่ครับ
detail ที่มันอาจจะแบบ ปลายปลายสุดๆอะไรเงี้ยรวมถึงเราก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนเหมือนว่าช่วยกันตัดสินใจในทุกๆเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เรื่องของตลาดนะครับพีพี-บิวกิ้นมองเป็นเอาตลาดในไทยก่อนหรือว่ามองแบบไกลต่างประเทศด้วย
โกอินเตอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแฟนคลับต่างประเทศเราเยอะนะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก็ มีมองไว้ทั้งในไทยและต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะจริงๆก็จะมีพี่คนหนึ่งในทีมที่เขาช่วยดูในเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยจริงๆแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพอตอนที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเรามองจากการที่เรา
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย ใช่ครับ
มองตลาดไทยก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าแต่ว่าอันนี้มันก็เป็น
อ่า
opportunity ที่เหมือนมีพี่ๆเขามาคอยช่วยดูหาโอกาสให้อะไรเงี้ยครับ
เหมือนเป็นจุดสตาร์ทของเราเล็กๆแหละครับผมอืม
เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพของเราสองคนใช่ไหม
สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพครับเล็กๆครับ SME ครับผม
ก็ถือสตาร์ทอัพครับ
อืม
ราคาน่ารักไหมคะราคา
ราคาจับต้องได้
ราคาน่ารักครับราคาน่ารักครับ
ราคาน่ารักครับราคาน่ารัก
ทุกคนสามารถจับต้องได้ราคานี้
อ่ะ จับต้องได้ครับจับต้องได้ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่นะ
ครับผม ก็อย่างตัว sleeping mask เนี่ยครับก็650
อ่า
ตัวเซรั่มก็550ตัวที่เป็น lip glow ก็ 450
โอ้โหนี่คืออะไรฮะ
หมายความว่า
แล้วก็มีเป็นเซตด้วย
คุณภาพเยอะขนาดนั้นแล้วราคาขนาดนี้เออ
อ๋อ แซวแซว
แต่ว่าคุณภาพดีครับ
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงคะเปิดขายยังไงเป็นออนไลน์หรือว่าเป็นยังไง
ก็จริงๆจะเปิดขายวันแรกในวันที่ 24 ธันวานี้ครับจะเปิดขายทั้ง Facebook ก่อน
อืม
ครับผมแล้วก็ ในปีหน้าเนี่ยวันที่ 4 มกราคมก็จะเริ่มลง e-marketplace ก็จะมี Lazada แล้วก็ที่อื่นๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ติดตามกันได้นะ
ใช่ครับ
ใช่ติดตามกันได้
เตรียมของไว้พร้อมนะเผื่อแบบว่ายอดขายมันทะลุทะลวง
เออยอดขายเตรียม
ออเดอร์ต้องรัวรัว
ต้อง
ไม่รู้
อย่างงี้ไหม
ปีใหม่ก็ต้องมีของขวัญปีใหม่ให้พวก
เขาหรอกเขาว่า อ่
อ่
เรา
า
อ่า
า
ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะล่าสุด
เอาพูดถึงเรื่องที่แบบว่าไปออก
ล่าสุดพีพี
ไปออกรายการ
รายการ
ไปให้สัมภาษณ์
กับ
ครับ
พี่ออกรายการ
ว่าเป็นคนคลั่งรักถึงกับยอมตายได้
ยังเอาแทนได้
เออคนก็โฟกัสไปว่าคนนั้นใครเอ่ย
พูดเล่น
เออ
ไม่หรอกที่ว่าข้างรักตายได้ก็คือบอกว่าพูดเล่นเนี่ยก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ถ้ารักใครก็รักครับเออ
แล้วรักใครอ่ะ
อะไรนะฮะ
แล้วรักใคร
รักใครก็รัก
คุณพ่อคุณแม่
เออเก่ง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 
เก่งมาก
ได้
ไปได้ไปได้
รักครับ
เห็นกระแสแฟนคลับไหมว่าเขาโยงว่า
เออเขาโยงไปหาคนข้างๆเนี่ย
เขาโยงเออโยงไปหาใครเออ
ไม่ผมว่า เรารักกันอยู่แล้ว ก็จริงๆหมายถึงว่าเราอยู่กันมาขนาดนี้เราผ่านอะไรกันมาขนาดนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้วเรา
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
อ่า
ถ้ารักนี่เดี๋ยวให้ Caremate
โยนให้แทนเลย
รักใครต้องให้ Caremate นะ
เออ โยง
ใครของแกว่าโอ้ย
กระเทยเขิน
บิวกิ้นรู้สึกยังไงอ่ะ
ครับ
เวลา
อะไรนะครับ
ความรักสำคัญ
สำหรับเราก็คือเป็นเรื่องความสำคัญที่สุดเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับพี่รู้สึกว่ามันก็ในชีวิตเรามันมีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้านมากความรักก็คือส่วนหนึ่งของพี่เหมือนกันเหมือนมันสอนพี่ด้วยมันทำให้พี่เข้าใจคนมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับ
เหมือนวันนี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยพี่แบบว่าเหมือนพี่เป็นคนละเอียดอ่อนกับความรักมาก
ครับ
อะไรเงี้ยเรา sensitive มากเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นคน sensitive ครับอย่างเวลาเหมือนความรักเงี้ยมันที่จริงรวมถึงแฟนๆด้วยรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยพี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าพี่อยากดูแลคนรอบๆตัวพี่ให้เขามีความสุขมากที่สุดครับผมก็เลย sensitive
ถ้าเจอความผิดหวังจะไหวไหมพี่ถ้าเกิดเราเป็นคน sensitive กับความรักขนาด
ก็เจอความผิดหวังจะ sensitive ไหมใช่ไหมครับก็คงอาจจะมี fail บ้างอาจจะมีเศร้าบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนชีวิตอะเนาะมันหลาย ๆ เรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะครับเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดและก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งมากกว่าครับ
ที่เราให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้ไปอันนั้นเป็นมุมมองความรักของเราตอนที่สมัยแบบ
17
17 18อย่างตอนนี้เองมุมมองความรักของเรามันเปลี่ยนไปไหมพีพี
ก็ยังข้างรักเหมือนเดิม
ให้บิวกิ้น confirm
เปลี่ยนไหมดูแล้วเหรอ
อะไรนะ
ดูแล้วเหรอ
ดูครับดูอยู่แล้วเราก็ต้องติดตามผลงานกันเลย
แล้วมุมมองความรักของ
ของพี่กินเป็นไงบ้างพี่กิน
ผมเหรอ
ไหมหนูทุ่มเทไหมหรือ
ความรักเหรอผมว่าสำหรับผมนะผมแทนค่ามันเป็นความสุขมากกว่าเรามีความสุขที่เราจะได้มีความรักแบบไหนทำอะไรกับความรักหรืออะไรยังไงผมว่าทุกอย่างคือขอแค่เราทำแล้วเรามีความสุขแค่นั้นก็พอเราจะรักอะไรก็ได้แบบไหน
แต่เมื่อกี้เราแอบสะดุ้งนะที่พีพีบอกว่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม
ไม่เหรอครับ
แต่พี่กินจะเป็นสายยอมนะจะเป็นสายยอมใช่ไหม
นี่พี่เป็นคนมองขาดนะ
ข้างหน้าไงข้างหน้ายอมข้างหลังมีคน
ข้างหลังไม่ยอมเหรอข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ไม่เคย
อย่างนี้พีพีเป็นคลั่งรักแล้วบิวกิ้นเป็นคนคลั่งรัก
อะไรนะฮะผมเป็นคนคลั่งการทำงานแล้วกัน
ทำไมอ่ะมันก็ไม่ balance
เป็นคนรักการทำงาน
เขาไปกันได้เนาะ
เรามีความสุขที่เราได้ทำงานไงได้มาเจอพี่ๆใช่ไหมครับ
อย่างพี่พีคะนิดนึงค่ะราชินีภูเก็ตเราได้ยินฉายาตรงนี้หรือยังคะหลายๆคนยกให้
ทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดของเรา
ทริปล่าสุดที่ไปกับพี่เจพี่เหน่อ
ที่เขาไปเป็นคู่กันหมดไง
เพราะเขาไปเป็นคู่ไงเราไปคนเดียวเราก็ต้องโพสสู้ไปเลย
รูปเราออกแต่ละคือแบบว่าปังนะ
แต่เราก็ใช้เขาถ่าย
แต่เราไม่ตายนะทีนั้นเราไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
รู้สึกว่าเราเด่นสุดไหมครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเด่นสุดหรอกครับแค่รู้สึกว่าพอก็มีความสุขมากกว่าที่ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่จริงถ้าไม่ไปภูเก็ตกันเราก็นัดเจอกันที่นี่อยู่แล้วกรุงเทพอะไรเงี้ยครับผมก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ
ทำตัวให้สมเป็นซีนแบบราชินีภูเก็ตอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ย
อยู่ center
center ไปเลย
วันรถ
บิวกิ้นเห็นภาพแล้วเป็นไง
อะไรฮะ
เห็นภาพแล้วเป็นไง
ดีครับดีครับ
ไม่เลี้ยวในมือสั่นบ้างไหม
อะไรนะฮะ
ไม่เลี้ยวในมือสั่น
ไม่ครับเขามีความสุขแบบไหนก็ให้เขาทำไปคนเรามีความสุขไม่เหมือนกันนะ
ไม่แซวเหรออย่าถอดบ่อย
ไม่มันสิทธิ์ของเขา
เดี๋ยวเราถอดปะ
ฮะ
เดี๋ยวเราถอดปะ
ไม่ผมไม่ค่อยไม่ให้ตังค์นะ
แล้วเราไม่ไปกับเขาหรอทริปนั้นนะ
ผมติดสอบ แล้วผมก็ไปทีหลังไง
เอาคือไปอีกทริปหนึ่งเหรอบิวกิ้นที่ไปที่พังงา
ใช่ไปพังงาแล้วก็ไปภูเก็ตด้วยครับใช่
อ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องเรียนนิดนึงเหมือนก่อนหน้านั้นมันเคยมี plan จะแบบว่าไปเรียนต่อหรืออะไรยังไงยังพับโปรเจกต์ไหมหรือจะไปต่อหรือยังไง
ก็ที่จริงพี่กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับว่า plan ในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมก็ต้องรอดูโปรเจกต์นี้ด้วยที่พอตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม set up อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันด้วย แล้วก็เรื่องงานด้วยครับ
จริงๆเอางานเป็นหลักเอางานที่นี่เป็นหลักก่อนใช่ไหมลูก
ครับผม
จริงๆยังมีความแบบอยากจะไป go ไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปนะอยากไปครับ
ก็จริงๆยังต้องดูก่อนว่าหมายถึง จริงๆอย่างตัวผมเองผมก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเรื่องความสนใจในการเรียนเนี่ยจริงๆก็ยังมีเปลี่ยนบ้างหมายถึงว่าเราสนใจจริง ๆ เราคิดว่าเราอยากไปเรียนแหละแต่ว่าตอนแรกเราอาจจะอยากไปเรียน finance หรือว่าสักพักหนึ่งเฮ้ยเราอยากจะไปต่อ marketing เหมือนเดิมเฮ้ยตอนนี้แบบเริ่มไปทำ management อะไรเงี้ยพอเหมือนเรายังไม่นิ่งเรื่องคอร์สที่เราจะไปอะไรเงี้ยเราก็ยังเหมือนกับว่าไม่นิ่งเรื่องที่ที่เราจะไปด้วยว่าที่ไหนมันเด่นยังไงอะไรยังไงเทอมมันเปิดยังไงอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวรอ
plan ในอนาคตไปหมด
ใช่
แฟนคลับสบายใจได้อยู่ไทยอีกหลายปี
น่าจะอีก
สักพักครับ
สักพัก
ที่จริงถ้าจะไปเรียนไปเรียนพร้อมกันเลยไหม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ตั้งใจว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครแบบอยากเรียน วิชาไหนศาสตร์ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนว่าบาง U มันจะแบบเด่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไปทั้งทีก็อยากจะไปเรียนแบบที่ที่แบบเราอยากไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตย้อนไป
พี่ขอยูเทิร์น
ยูเทิร์นยูเทิร์นกลับภูเก็ต
ยูเทิร์นกลับมา
กลับภูเก็ตกลับภูเก็ต
เพราะว่าทริปนั้นเป็นทริปกระชับรักของ
เจเจต้าเหนิงกับพี่ที่เรารักมีข่าว
เอาเขาก็ชอบรักกันเหรอ
เขามีข่าวทะเลาะกันไงเหมือน
เอ้าเหรอ
เรารู้เรื่องไหมเรารู้เรื่อง
ตายแล้ว
นะครับ
เจเจกับต้าเหนิง
เรื่องที่เขาทะเลาะกัน
เขาบอกเป็น
เห็นข่าวไหมเห็นข่าวไหม
เหมือนเราเป็นตัวกลางเหมือนเราเป็นตัวกลาง
ไม่นะหนูก็เห็นเขาก็รักกันตลอดนะ เขาไปก็จับมือกันตลอดนะ
ก็ยังหวานเขายังหวาน
เขายังหวานเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
จริงๆเรามีแซวเขาบ้างไหมกับคู่นี้กับข่าวที่
อาจจะมีรำคาญบ้างนิดหน่อย เขาไปคนเดียว
อันนี้ฝากบอก
พูดให้ใครได้ยินนะพี่พี
ขอถามนิดนึงค่ะ อย่างเพลงหากที่ร่วมกับพี่ตู่เนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เพลงหาก
อ๋อ ก็ดีจริงๆอ่ะ ผมวันนั้นเหมือนวันนั้นผมทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็เหมือนว่า พี่เมษาผู้จัดการผมก็บอกว่าเหมือนว่าพี่ตู่เหมือนชวนไปทำ cover ด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนจริงๆเราดีใจมากนะเพราะว่าเรา อะไรนะ
เพลง
ใช่ผมดีใจมากเพราะว่าเหมือนพี่ตู่อะเหมือนเราฟังเพลงเขามาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราก็ชอบสไตล์การทำเพลงเขาความเป็น soul หรือว่าวิธีการร้องของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเรา มีโอกาสได้ไปร้องเพลงเขาเราโอ้โหเราดีใจมากจนไปถึงวันที่อัดอะไรเงี้ยพี่ตู่ก็คือช่วยผมเยอะมากแบบเหมือนว่าเขาให้เกียรติเรามากๆอะไรเงี้ยเขาให้อิสระเรามากแล้วเขาก็เหมือนกับว่าช่วย support สอนอะไรเราเยอะมากรวมถึงวันที่แบบไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยพี่ตู่น่ารักมาก
พี่ตู่ก็ชมเราว่าเราร่วมงานด้วยแล้วน่ารักมากๆเราเป็นเด็กที่น่ารัก
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตู่ครับ
เออ ลูกพี่ตู่เขาเขินเราด้วย ลูก
อ๋อ
เราก็เลยเขิน
พี่อธิบายนิดสักนิดหน่อยเร็ว
วันนั้น ผมเจอน้องน้องเขาแบบเขินมากเขาแบบไม่กล้ามาเล่นด้วย แต่น้องน่ารักมาก
โอเคสุดท้ายสวัสดีปีใหม่ เฮียหน่อย
ฝากผลิตภัณฑ์ Caremate อีกทีหนึ่งลูก
ครับผมก็ยังไงพวกเราสองคนนะครับฝาก Caremate ด้วยนะครับ ผมจะวางขายวันแรกนะครับ วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Facebook ของทาง Caremate Official นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของทาง Caremate Official ได้เลยครับ
ครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเหมือนคุยกับพี่ๆกับทุกๆคน ก่อนที่จะข้ามปีนี้ไปหรือเปล่าก็ขออนุญาตอวยพรปีใหม่พี่ๆทุกๆคนนะครับ
ครับผม
ทุกคนที่ดูอยู่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะครับ
ครับผม
พี่พีอวยพรหน่อย
กับแฟนคลับนะ
ครับผมก็ Merry Christmas and Happy New Year ทุกๆคนนะครับ ก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลย คิดอะไรก็สมหวังนะครับ แล้วก็ ปีหน้าก็ถ้ามีโอกาสเนาะหวังว่าเราจะได้เจอกันถ้าสถานการณ์อะไรดีขึ้นครับผมก็อยากเจอทุกๆคนครับ